HMB สารอาหารสำคัญไม่ให้กล้ามเนื้อสลาย ใครๆก็รู้ว่ากล้ามเนื้อสำคัญ แต่ทำอย่างไรจะรักษาไว้ให้นานที่สุด แต่น้อยคนที่จะรู้ว่ากล้ามเนื้อสลายได้ จากอายุที่เพิ่มมากขึ้น การเคลื่อนไหวร่างกายน้อย การขาดโปรตีน การเจ็บป่วยหรือการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ การบาดเจ็บที่กระดูก ข้อหรือกล้ามเนื้อ รวมถึงความเครียดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อสลายได้เร็วขึ้น มวลกล้ามเนื้อที่ลดลงส่งผลให้สูญเสียความสามารถทางกาย ทำให้เกิดการบาดเจ็บบ่อยขึ้น รวมถึงเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ และมีอัตราการเสียชีวิตได้มากขึ้น ใครบ้างที่มีโอกาสกล้ามเนื้อสลาย ผู้ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะในวัยผู้สูงอายุ มีโอกาสที่กล้ามเนื้อจะลดลงได้สูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ไม่ออกกำลังกาย หรือผู้ที่ทำงานท่าเดิมเป็นระยะเวลานานบ่อยครั้ง ผู้ที่รับประทานโปรตีนไม่เพียงพอ ผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เกิดการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ ข้อและกระดูก ผู้ป่วยพักฟื้นมีการนอนพักบนเตียงเป็นระยะเวลานาน HMB คำตอบในการเสริมสร้างและชะลอการสลายกล้ามเนื้อ จากการศึกษาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี ในกลุ่มคนอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รวมถึงผู้ที่ออกกำลังกายและผู้ป่วย อีกทั้งยังมีงานวิจัยในคน รองรับมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับ พบว่า HMB ช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีน ทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ได้มากขึ้น ช่วยลดการสลายโปรตีน ป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อ ช่วยรักษาและฟื้นฟูมวลกล้ามเนื้อในผู้ที่มีโรคเจ็บป่วย จากการที่ร่างกายไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ หรือต้องนอนพักฟื้นเป็นระยะเวลานาน ช่วยลดอาการบาดเจ็บปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เมื่อร่างกายได้รับ HMB อย่างเพียงพอ ก็จะทำให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง อย่าปล่อยให้การใช้ชีวิตของคุณสะดุด ดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงตั้งแต่วันนี้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต ด้วยความปรารถนาดีจาก กิฟฟารีน HMB พลัส วิตามิน ดี สาม